เก่าเยอะเลย
เรือพี่
ครับ
คนละเรื่องเลยพี่เนาะ
ครับ
ประหยัดด้วยลองให้มันลอยลำปื๊ดเลยแหละ โอ้ดึงดีจังเลยเนาะ คนละคันเลย <laughs> แต่นี่คือเป็นมาเลยไม่ต้องเป็นรอไม่ต้องไปส่ง แล้ว
เสียงเครื่องก็เงียบลง
โอ้เงียบพี่เครื่องสั่นไม่มีเลยนะ เงียบทุกอย่างเลย ลองทางยาวไหมล่ะ
ทางไหนครับ
ไปทางซ้ายพี่ คนละเรื่องเลยพี่เนาะ
ครับ
อันนี้ใส่คันเร่งไฟฟ้าหมดเลย หมดหมดหนึ่ง
หมดสักห้า
หมดห้าโอ้ ดึงดีจังเลย <laughs>
มีเก้าหก
คนละเรื่องกันนะพี่เนาะ
ครับ
มันจะมาอย่างเดียวอ่ะ อ่าเวลากดนี่มาอย่างเดียว บรรทุกนี่ไม่ต้องพูดถึง โอ้ขับสบายพี่ <laughs> สบายมาก เดี๋ยวเลี้ยวขวาพี่ โอเคโอ้ยงั้นอายุยืนอยู่นะ
น้ำมันเครื่องหกเดือนผมก็เปลี่ยนทิ้งนะ
<laughs> โอ้ เครื่องนี้เงียบกริบเลยเนาะ
ครับ
ไม่มีสั่นไม่มีอะไรเลย
ไม่มีกล้องนั้น
ไม่มีพี่เหยียบไปเถอะ
แป๊บเดียวร้อยสี่แล้ว
<laughs> มันมาหมดอะพี่ ขับสนุกขับสบาย <laughs> รถมันเหมือนจะลอยขึ้นลอยขึ้น
ครับ
<laughs> เอาเรื่องอย่างนี้เนาะ
ครับ คนละคันเลย
ครับพี่ เราประหยัดโคตรประหยัดเลยนี่ขนของขนอะไรไปเถอะต่างจังหวัดอ่ะ ไม่ต้องไปเค้นไม่ต้องไปส่งรอบ เตรียมเลี้ยวข้างหน้าพี่